แอนสุภัตตาครับรานโชเล่ ติดตามไปด้วย นางเอกน้องสแตมครับพี่น้อง นางเอก น้องพลอยดวงพรครับพี่น้อง ติดตามไปด้วยน้องนุ๊ก ทีมงานลูกละลายครับน้อมนำเสนอ เจ้าสาวแห่งหมู่บ้านแม่ราการ้อง แห่งกรุงศรีอยุธยาครับพี่น้อง
แม่สาวชาวบ้าน ชื่อฉัน ชบา อยู่บ้านแม่ลา การง ในที่ แห่งนี้ มีพี่น้องความสุขแสน สดใส ไม่เคย บ่ายเบียงหรือสายบัว ใจสั่นระรัว มีรัก แต่ใจนี้ คิดหนัก ใจนี้ฟูฟ้า ฝักใฝ่ บ้านนอกช่างสุข เหมาะสม ไม่เหมือนสังคม นคร ไม่มีคารม หลอกลอน ไม่เคยอาวรณ์หวั่นไหว เห็นแสงสีทองทั่วท้องทุ่งนา มองสาริกา บินไกล
สายบัว
แต่พี่
สายไหมพี่ได้ยินข่าวว่าที่วัดแม่ลาตาร้องเขามีงานวัดกันเราไป
พี่ไม่ต้องพูด เราเนี่ยจะไปงานวัด แต่สายบัวเนี่ยจะไปหาใครเนี่ยฉันไม่รู้หรอก
ว่ายังไงฮะสายบัวจะไปหาใคร
พี่จะไปเที่ยวงานวัดกันเหรอ แต่วันนี้สายบัวขอวันหนึ่งได้ไหม
รู้นะ
พี่รู้อะไร
รีบไปแล้วรีบมาอย่าให้พี่เป็นห่วง
จะสัญญาจ้ะเดี๋ยวฉันสัญญาว่าฉันจะตามไปที่วัดนะ
ตามพี่ไไปที่วัดไปน้องๆเราไปเที่ยวงานวัดกันดีกว่า แยกย้ายตรงนี้นะสายบัว
เราสาวๆหมายใจไปเที่ยวงานวัดแม่ราการองท่านผู้ชมที่เคารพ
ไปเร็วเร็วเร็ว
บทบาทการแสดงของพระเอกน้องมาร์ครักเดียวใจดีครับพร้อมด้วย นางเอกน้องบวงรัก
สบาย
ในบทบาทของสบาย
ด้วยแรงศรัทธา ตัวข้าไอ้ธง มอบความมั่นคงจอมขวัญ รักสาวสบาย ที่อยู่ในหมู่บ้านเป็นคนสำคัญของข้า
เวลาผ่านไป จะรักไม่พันแปร ขอมอบรักเท พิธง ขอรักเข้าคัน มั่นคงด้วย เจตจำนง มีนา ถ้าพี่ บรรยายให้ยืนยันก็ จะ รักมัน สัญญา
แหมเนาะอิจฉาจัง
ไม่ต้องอิจฉาเดียว
มาแล้วเดี๋ยวไม่ทันลำวง
นั่งก่อนนะสบายนั่งก่อนนะ
อ้าว
พี่ปัดให้พี่ปัดให้
สาวลำวงเหรอ ใช่พี่
พบกับดาวตลกน้องอ้นจงอางขาวท่านผู้ชมพร้อมด้วยน้องบอลลูกอะไร
วันนี้มาสมัคร
โอ้โห
เป็นนางรำเหรอใช่พี่ตั้งใจมาลำวงโดยเฉพาะ
คนเยอะ คนเยอะกว่าเมื่อวานเลย นี่แต่งตัวมาอะไรกันเนี่ย
มาลำวงสิจ้าพี่จ๋า
โอ้โหแต่งตัวสวยขนาดนี้ไม่น่าละไปซ่องไม่เจอเลย
หนูสมัครเป็นนางรำนะพี่
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
โอ้โห ชิบหายออกมาทีเดียวใครอยู่ข้างหลังโรงเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ของหายหมดไปแล้วมั้ง
ยังไม่หายขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผม
ขอบคุณนะฮะแม่ๆที่ยังรักให้ความเมตตานะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะเสียงอาจแหบแห้งขอกราบประทานอภัยนะครับ
ครับผม
นะฮะกลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยได้นอนนะครับ
ทำอะไรวะ
เล่นไพ่นะฮะ
เรียนทั้งคืนเลยมึง
พี่คะหนูขอเป็นเบอร์หนึ่งได้ไหมคะหนูตัวโชว์
ฮะ โอ้โห
หนูตัวโชว์เลยนะเนี่ย
นี่มึงจะไล่แขกออกจากวัดนะเฮ้ย
นี่อยู่ร้านหนูเบอร์หนึ่งเลยนะ
เอาเหรอ
หนูเบอร์หนึ่งขอเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวแต่งตัวกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะมีรำวง
ใช่ใช่เดี๋ยวมีลำวง
นะ บัตรขายรอบละ5 บาทเท่านั้นแต่ก่อนที่จะรำวงเปิดงานได้ต้องเรียกนี่เลยบางทายกเห็นไหม
ใช่
เรียกเงินเข้าวัดขายดอกไม้ธูปเทียนถูกต้องอย่าขายดอกไม้ธูปเทียนครับ
เดี๋ยวเรามาลำวงกันนะ
ใช่
สาธุสาธุสาธุชนทั้งหลายเลขเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับนะฮะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งงานวัด
หิวไหมจ๊ะ
หิวจะไม่ได้แดกอะไรเลยตั้งแต่เย็นแล้ว นะฮะ ธูปอยู่ด้านซ้ายเทียนอยู่ด้านขวาจุดธูปจุดเทียนนะครับ
หิวใช่ไหมจ๊ะ เงาะโรงเรียนของเรา
เร่เข้ามาทางนี้
3 โล
เล่เข้ามาทางนี้ครับงานประจำปีของรัฐ
10 จ้ะแม่ เงาะโรงเรียนของเรา
ของวัดของเราครับครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
3 โล 10 บาทเท่านั้น
นะครับปีเดียวมีครั้งหนึ่งนะฮะวัดทองฝังลูก
เงาะโรงเรียนของเรา3 โล10 ครับผม
มาดูนะครับลูกนิมิตเรา10 โล 3
เฮ้ย
อะไรของมึงเฮ้ย
อะไรของมึงไง
มึงขายอะไรหนาเนี่ย
กูขายเงาะโรงเรียนของกูไง
มึงไม่ต้องขายได้ไหมขายเบาๆเล่เข้ามาทางนี้เล่เข้ามาทางนี้
ขายบ้างนะ ไม่ขายละ สวัสดีครับแม่แม่
ธูปอยู่ด้านซ้ายเทียนอยู่ด้านขวา
มาชมครับ
จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับนะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
รถไต่ถังของเราครับแม่จ๋า รถไต่ถังตอนนี้กำลังหมุนติ้ว
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
หมุนติ้วหมุนติ้วครับแม่จ๋าตอนนี้รถโรงเรียนของเรา
นะครับนะพรมน้ำมนต์ปะพรมน้ำมนต์ของเรานะครับเลขมาทางนี้ นะฮะ เลขมาทางนี้
รถไต่ถังของเราหมุนติ้วหมุนติ้วครับผม
นะครับนะ จุดธูปจุด มาดูหลังวัดของเรานะครับนะฮะมาดูหลังวัดเจ้าวาดนะครับนะตายบัวประหลัดสิโพพระพระอะไร
ตอนนี้
มึงอะไรของมึงเนี่ย
เอาชิบหายมึงหันเครื่องเสียงไปทางอื่นได้ไหมเนี่ย
มึงอะดังมากูอีกกูขายดอกไม้ธูปเทียนอยู่
อ๋อมึงขายดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมเอาใหม่เดี๋ยวกูไปขายอื่นอ่ะ
เลขมาทางนี้ครับธูปอยู่ด้านซ้ายเทียนอยู่ด้านขวาจุดธูปจุดเทียน
สวัสดีครับแม่จ๋าแม่จ๋า บ้านผีสิงของเราตอนนี้
บูชาพระรัตนตรัยทางนี้
กระสือแหกออกแล้วจ้ะแม่จ๋า
นะครับ จุดธูปจุดเทียนนะครับปิดทองฝังลูกนิมิต
ตอนนี้บ้านผีสิงของเรา
นะครับปีของหนึ่งนะ
กระสือแหกออกแล้วจ้ะแม่จ๋า
ยังไงจุดธูปจุดเทียนนะฮะมาทางนี้
ตอนนี้บ้านผีสิงของเรากระสือแหกออกแล้วจ้ะแม่จ๋า
เลขมาทางนี้ หลังวัดไปดูแม่ชีแหกขาจิ๋ม
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ยเต้นไปหมด
เอา มึงเอาแต่ฉากแรกเลยเหรอ
อะไรของมึงเนี่ย จักแม่ก็คือสุดท้ายเล่นแม่เถอะ กูก็เสียงแห้งกันเลยชิบหายยังให้กูเป็นตัวนี้อีก
เอาเลยวะ
ไอ้เอางี้ว่ะ
อะไรวะ
ว่าขายของไม่ได้แล้วล่ะ
แล้วมึงทำอะไร
เปิดเป็นลำวงเลย
แล้ววงเลยเหรอ เอาเลย
เอางี้สาวๆพอไหม
พร้อมค่ะ
เอางี้ลอกฟรีเปิดลอกฟรีไปก่อนเลย
ได้จ้ะจะเรียก
จังหวะแบบรำวงรำวง
โอเคค่ะ จะได้เรียกคนเนาะ
วันเพ็ญ เดือน12น้ำกระนองเต็มทะเลพวกเราทั้งหลาย
เรา สบาย ที่เราเป็นเพื่อน
ชายหญิง สนุกกันจริงลอยกระทง
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ครับ
รำวงมาลอยกระทง
หมดเวลาครับหมดเวลา
ผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายผู้ชายอยู่ด้านขวานะครับนะ
ใช่ครับผม
ลำวงของเราครับนะฮะบัตร5 บาทเท่านั้นนะครับคิดว่าทำบุญกับทางวัด
อยากเต้นกับ
นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยครับรอบหน้า
ใช่ครับ
นะครับนะ5 บาทเท่านั้นเป็นจังหวะสามช่ามอบให้
ใช่ครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มทะเลพวกเราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง
หมดเวลาครับเวลาครับเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาใหม่ได้เลยครับผม
ครับผมผู้หญิงด้านซ้ายนะครับผู้ชายด้านขวา
ครับผม
นะครับนะ บัตรการกุศลครับลำวงของเรา
เฮ้ย
นะครับนะฮะ
ทำไมวะนี่กูเข้าเป่าเดี๋ยวปิ๊ดเดี๋ยวปิ๊ดปิ๊ดพ่อปิ๊ดแม่มึงเหรอ
อย่ามีเรื่องมีราวผมว่ามันเป็นงานวัดงานวาพี่ยอดครับสวัสดีครับ
เออหวัดดี
สวัสดีครับพี่ยอด
ครับผม
สวัสดีครับพี่ยอด เฮ้ย ลำวงเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ
งานกุ้ศลครับ
เป็นมักกะทาแยก
โยโย่ สวัสดีครับพี่
ไปขอเรียกก็ไปมึงอ่ะ
ผมพี่ยอดฮะ อย่ามีเอาดีกว่าผมขอลองเพราะว่ามันเป็นงานวัดงานวานะพี่ยอดนะ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไอ้น้อง
ครับ ครับผม
ใจเย็น ลำวงเนี่ย
ครับ
เอาเพลงที่มันทันสมัยหน่อยได้ไหมน้อง
ก็ทันสมัยอยู่แล้วครับพี่เพราะลำวงเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆครับพี่จังหวัดช้าๆไปก่อนนะครับพี่
เอางี้
เอาไงฮะ
เดี๋ยว พี่ยอดเนี่ย
ว่าไงพี่
ขอเลยแล้วกัน
เอ้าพี่ขอเพลงเหรอครับ
ขอเพลงน้องเลย
เอาผมได้ทุกเพลงพี่ขอนะผมจัดให้ได้ทุกเพลงครับพี่
ขอปุ๊บ
ร้องปั๊บ
ขอปั๊บ
ร้องปุ๊บ
ขอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ร้องปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ย ขอปั๊บปั๊บปั๊บ
ร้องปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ย
พี่เริ่มกุศลตีนนะพี่นะ ผมว่าเมาแล้วพี่นอนดีกว่าเพราะว่าหลวงพ่อบอกไว้ว่าปีนี้อย่ามีเรื่องมีราวกันนะพี่นะ
เออไม่เมาไม่เมาไม่เมาไม่มีหรอกนี่พี่ขอเพลงนี้หน่อย
อะไรนะ
อะไรนะที่เขาร้องอ่ะ ของอะไรพ่อชายเมืองสิงห์อ่ะ
อ๋อพ่อชัยเมืองสิงห์เหรอครับ
เออ
ศิลปินแห่งชาติใช่ไหม
เออ
พ่อชัยเมืองสิงห์
ไลออนคิงไลออน
เอ้ยของพ่อชัยเมืองสิงห์ใช่ไหมล่ะ
เออ ขอเพลงหน่อย
ของพ่อชัยเมืองสิงห์ศิลปินแห่งชาติ
เออ ถูกต้อง
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอะ ไหนวะ ไม่มีนะพี่
เออ
ไม่พี่ขอเพลงน้อง
ก็ได้ครับผมจัดได้ทุกเพลงพี่
ของพ่อชายเมืองสิงห์
ศิลปินแห่งชาติ
ถูกต้อง
พ่อชัยเมืองสิงห์
เออ
ศิลปินแห่งชาติ
ถูกต้อง
ชื่อเพลง
นั่นอะไร
ไหนอะ ไหนวะ ไม่มีนะครับมีแต่ลิเกคณะเดียวนะพี่
ใช่ เข้าใจพี่ไหมเนี่ยน้องเข้าใจพี่ไหมเนี่ย
เข้าใจพี่ขอเพลงผมเข้าใจฮะ
เข้าใจไหมพ่อชายเมืองสิงห์
ศิลปินแห่งชาติพ่อชัยเมืองสิงห์ชื่อเพลง
เออ เออ ไหนล่ะ
นั่นอะไร
เฮ้ย
สลับกันแล้วพี่
คนที่ไหนเนี่ย
โอ้เสียงไม่เป็นไง
เอางี้น้อง
ครับ
น้องร้องเพลงเลย
เอาเพลงอะไรพ่อชัยเมืองสิงห์ใช่ไหม
ขอพ่อชายเมืองสิงห์
เอาเพลงอะไรผมร้องได้ทุกเพลงพี่ เอากี่รอบกี่รอบ
เอาสัก3 รอบ
สามรอบ
เออ
เพลงนั่นอะไร
นั่นอะไร
ของพ่อชัยเมืองสิงห์
ถูกต้อง
สามรอบ
เออ
หนึ่งสองสามนั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร หมดรอบครับพี่ ซื้อบัตรรอบหน้าเลยครับ
เฮ้ย
ครับ
เร็วไปไหมเนี่ย
อ้าวพี่ขอกี่รอบอ่ะ
พี่ขอ3 รอบ
แล้วเกินถึงสี่ไหมพี่ ก็นั่นอะไรนั่นอะไรสามรอบพี่อะ
โอ้โหถ้าร้องอย่างนี้นะ
เอายังไงพี่
เอางี้
ครับ
บอกเลยทุกคนรอบนี้ยอดเหมาคนเดียว
โอ้โหพี่เหมาเลยเหรอครับเนี่ยรอบนี้
เหมาคนเดียว
ทุกคนฟังนะวันนี้พี่ยอดเขาเหมาลำคนเดียวเลย เดี๋ยวผมจัดให้เลยดีกว่าพี่เต้นเด่นๆไปเลย
ข อบใจมากน้อง
เอาเพลงมันๆเลยนะพี่นะ
ขอมันๆเลย
วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง
เฮ้ย
ลอย
เฮ้ย
โอ้ยกำลังขยี้เลยพี่ เสียงกำลังแห้งๆเลยผม
ไม่มีใครกูรำกับกูเลยวะ
อะไรครับพี่ยอดนะ
ไม่มีใครรำกับกูเลย
อ้าวเมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรอ่ะ
เหมาคนเดียว
อ้าวแล้วใครจะรำกับมึงเลยสัตว์
แม่งเอ้ย
พี่เหมาคนเดียวพี่กำลังรำคนเดียวพี่
เฮ้ยมึงแกล้งกูเนี่ยว่ะ
พี่ผมขอร้องนะพี่นะสายนักเลงพี่เดินมาก่อน
เฮ้ย
นะฮะขอร้องอย่ามีเรื่องมีราวในวัดแห่งนี้ผมขอครับพี่ยอด
มึงมีประวัติเหรอ
ไม่มีครับพี่ไม่มีอะไร
นะ
พี่เขาชอบโปมั่วซั่ว
เนี่ย
พี่มีเรื่องผมขอร้องนะขอร้องนะ
ทางนักเลงน่ะเดินมาก่อนนะ
ผมบอกเลยนะแค่ผมอย่างนี้เจอพ่อผมนี่
เป็นยังไง
นะครับเมื่อก่อนนี่มีเรื่องกับจิกโกนี่จิกโกมา 7-8 คนนี่เอามีดจิ้มพกดิจึ๊กจึ๊กจึ๊กไม้ละสามตีปั๊บปั๊บเอาM16 สาด
ไม่ตายเลย
ตายแต่ไม้ละสามนะครับ กระดูกยังฝังสระบุรีอยู่เลย
มึงเนี่ย
พี่กลับผมขอร้องกลับดีกว่าพี่นะ
ไปมึงไม่ต้องยุ่งกับกูกูจะเปลี่ยนจากเวทีรำวง เป็นเวทีมวยไทย
มันไม่ได้นะพี่เพราะว่ามันเป็น
ก็กูจะเปลี่ยนจากรำวงเป็นเวทีมวยไทยอ่ะ
มันเป็นลำวงอยู่พี่
เฮ้ยกูต้องการจะเปลี่ยน
เป็นเวทีมวย แล้วพี่จะต่อยกับใครล่ะพี่
อยากรู้เหรอ
ครับ
ก็ต่อยกับมึงไง
เฮ้ย สิบหายอ่ะ
มีเรื่องเลย
ไปวัดกระทืบ
ใช่
ไอสัตว์ไม่ต้องตายด้วยตีนกู
ยอด พี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะพี่
ไปวัดเลย
ผมไม่อยากมีเรื่องกับพี่
เฮ้ย
พี่ขอร้องอย่ามีเรื่องมีราวขอร้อง
ยอดอยู่ ไม่ต้องกลัว
หลวงพ่อจ่ายเงินยังถ้าจ่ายแล้วมีเรื่องได้ จ่ายมีเรื่องปั๊บกูเลิกปุ๊บอะ
ยอด
เฮ้ย
ถือว่าฉันขอพี่ คนเขาสนุกกัน
ขอไม่ให้เว้ย
พี่มาหาเรื่องแบบนี้มันไม่ดีนะพี่
อายธง กูไม่ชอบที่หน้ามึงเพราะฉะนั้น มึง ต่อยหน้ากูด้วย
ฉันไม่ต่อยหรอกพี่
ต่อยหน้าราคา200,000 กว่าบาท
พี่อย่า
ฉันต่อยไปก็เท่านั้นฉันมีเรื่องกับพี่ฉันก็สู้พี่ไม่ได้เพราะพี่เป็นลูกกำนัน
มึง ต่อยหน้ากูสิ
ฉันไม่ต่อย
ต่อยหน้ากู
ฉันไม่ต่อย
ไม่ต่อยไม่ต่อยกูก็ต่อย
ใจเย็นพี่ ยังไม่เรียก
พี่ทองพี่ทอง
สัตว์เอ้ย
อะไรวะ
นี่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นคนอ่อนแอได้ถึงขนาดนี้ปล่อยให้พี่ยอดทำร้ายพี่ตั้งหลายครั้งได้ยังไง พี่ไม่เจ็บบ้างหรือยังไงแต่ฉันเจ็บแทน ถ้าพี่ไม่สู้ถอดกางเกงมา แล้วเอามาให้ฉันใส่เพราะฉันจะไปสู้กับพี่ยอดส่วนพี่ก็เอากระโปรงช่วยใส่ก็แล้วกัน
ต่อไป
นี่
ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
กูท้ามึงอีกครั้ง
ใจเย็นพี่
ต่อยหน้าราคา 185,000 หน่อย
โอ้โหตอนนี้40ก็พอให้แล้ว ไอสัตว์ห้าวนักเหรอ
ผมหมด 20,000
ขอบใจมากพี่
ห้าวแล้วมึงอ่ะ ไอสัตว์สองคนตายในวัด
ผมก็เลิกห้าวนะ
โอ้ยโอ๊ยที่หัวหน้าปิ้วเลยมึง
ทั้งแม่งมาอยู่หัวพ่อกูดิ พ่อกูจะจับขังกงเลย ไอ้นี่ต้องตายด้วยมือกูไอ้หยอดเนี่ย
ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย
ว่า
จะด่าไอ้เฮียก็หยาบ
ใจเย็นไอ้ยอดใจเย็น
พี่ยอด
เอ้ย
ผมพูดกับพี่ดีๆครั้งสุดท้าย
อยากมีเรื่องกับมึงวะ
เอาไว้
มันต้องอย่างนี้สิพี่ทอง
เอา มึงอย่ามึงรู้ เอาเลยไอ้ทอง
จัดการไปเลยพี่
เอ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวมึงอ่ะ
สร้างเรื่อง วกวน นั้นกูทนไม่ไหว เพราะนี่มันใน เขตวัด
มา
ถ้ามึงเก่งเกิน ก็เชิญมากัน เล่นให้สั่นพัดพี่ข้า
เพราะมึงใกล้เอวบาง ไม่ห่างสบาย กูในมันไส้ กันที่สุด
พี่จัดการเอง
เต็มที่เลย
มันไส้หนักหนาให้ไอ้มนุษย์ ก็วัดกันด้วยอาวุธ เถิดว่า
วัดด้วยเชิงชายไม่ให้เสียชื่อ
หากมึงมีฝีมือเข้ามา
ณสถานลานวัดเปลี่ยนเป็นการประลองครับ
ถ้ามึงไม่กลับดีๆ เขาก็ให้กูใช้กำลังก็ลองดูแล้วกันว่ามึงกับกูใครจะแน่กว่ากัน
ใครชนะ ได้สบายไป
โอ้
แต่กูมั่นใจว่ากูชนะมึงแน่นอน
ก็ลองดู
หลวงพ่ออยู่ไหนมีเรื่องมีราวเลย
อุ้ย
เฮ้ย
กูมีของดีเว้ย
หนังเหนียวเพื่อนเอาไหม
มา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่เข้า
เฮ้ย
มึงมีของดีเหมือนกัน
กูก็มี
ต่างฝ่ายต่างมีของดีครับถ้าฟันกันไม่
มา สวย
เฮ้ยพยายามทั้งคู่เลยอะ
ตาย อะไรจะเกิดขึ้นรับชมผลงานการแสดง
เฮ้ยหยุด
เป็นเวลาเดียวกับที่กำนันยิ่งมาขัดขวางเอาไว้ ตกไปที่ใบหน้าของเจ้าธง
พ่อ
โอ้โหลูกหนูลูกหนูลูกหนู
พ่อ
เป็นไงบ้างลูก ใครทำลูกบอกพ่อมาสิ
ฉันอธิบายได้นะแม่
พ่อ
ใครทำลูกพ่อ
ข้าไม่ยอม ข้าต้องจัดการให้ข้าเข้ามาเที่ยวงานวัดดีๆอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
ข้ามาเที่ยวงาน อ้าว เมื่อเรากูไปกินแล้วอ่ะ
ก็ไปแบ่งกันแดกสิ
ไอ้นี่เผลอไม่ได้เลย
เจรจากันคุยกันได้รู้เรื่อง
พ่อเข้ามาเที่ยวงานวัดข้าต้องการจะรำเพื่อความสนุกสนานแต่มัน ทั้งหมดมันแกล้งข้าพ่อ มันไม่ให้ข้ารำมันก็ต้องจัดการให้ข้านะ
ไอ้ธง ไม่จริงนะแม่ เดี๋ยวพ่อจัดการให้เอาหามแช่น้ำไว้เลยลูก
ไม่ใช่หมาพ่อ
ไอ้ธง นี่มึงทำอะไร มึงรังแกลูกกูเหรอ
ผมไม่ได้รังแกครับกำนัน ผมอธิบายเรื่องให้กำนัน
ที่มันเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะมึงหรือเปล่า สีเมือง
พี่กำนัน ฉันเลี้ยงลูกฉันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยฉันรู้ดีว่าธงไม่ใช่คนแบบนั้น เด็กมันทะเลาะกันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดพี่อย่าฟังความข้างเดียวแบบนี้สิจ๊ะ
มึงเปิดไมค์มา
มันกำลังแก้ตัวอยู่
มันแก้ตัวใช่ไหม
คนข้าไม่เคยยอมเด็ดขาดแกจำไว้ คนอย่างข้าเนี่ย
ลูก
ข้าเป็นคนดีนะพ่อแกจำไว้คนอย่างข้าคนดีเสมอ
ใช่ใช่ พ่อเลี้ยงมาพ่อรู้อยู่แล้ว
ไม่เคยทำอะไรให้แกผิดหวัง
ถูกต้อง ยังไงยังไง
คนอย่างข้าเนี่ย
พ่อก็เข้าข้างหนู
ข้ารักแก เพราะข้าน่ะรักแกเสมือนพ่อข้าแกก็เป็นพ่อข้าแหละ
พ่อก็รักลูกเหมือนกัน
พ่อข้า
เฮ้ย
เหล้าอยู่นี่ โดดตีนก็ได้ไอ้
ขวาผิดขวาถูกแล้วมึง
พ่อจัดการให้ข้านะข้าไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้
เดี๋ยวพ่อจัดการให้ ข้าวของในวัด พังไปหมด ใครจะรับผิดชอบ ฉันเนี่ยเป็นพ่องาน คอยดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับสร้างเรื่องอย่างนี้ แล้วถ้า คนรู้ ฉันเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแม่สีเมือง อย่าหาว่าฉันไม่ดีเลย เรื่องนี้ จะเป็นครั้งแรก และเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ามันมีอีกครั้งหนึ่ง อย่าหาว่าฉันไม่ดีไม่ได้นะ
พ่อกลับบ้านเถอะพ่อ
กลับบ้านกันลูกกลับบ้านกันลูก
โอ้โห
ค่อยๆเดิน
พ่อเว้ย
โอ้ รักลูกลำเอียงดีกว่าเฮ้ย
ค่อยๆเดินนะลูก
เรามีลูกคนเดียวที่คอยตามใจอะไรจะเกิดขึ้นครับ
แม่รู้นิสัยใจคอฉัน ฉันไม่ได้เป็นคนหาเรื่องถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ถามพี่โอนก่อนดูได้นะแม่
ถึงมันงานวัดงานวามันก็อยู่ของมันดีๆไอ้ยอดมาหาเรื่องก่อนด้วย
ป้าพอจะเดาออก เจ้ายอดนะพอกินเหล้าเข้าไปแล้วก็มึงมาพาโวย เอาเถอะนะลูก มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปมีใครเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าลูก
ไม่มีนะแม่
ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกจ้ะป้า
แม่ครับ
ว่ายังไง
แม่อย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องนี้เลย สิ่งที่แม่ควรจะใส่ใจก็คือเรื่องของธงต่างหาก ตอนนี้
ทำไมอีกล่ะ
ธงก็อายุครบที่จะบวชได้แล้วธงมีข่าวดีธงอยากจะบวชให้แม่จ้ะ
จริงๆเหรอทอง
จริงจ้ะแม่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วป้าจะต้องเตรียมงานอะไรบ้างวะป้าไม่เคยบวชลูกเลย
พี่จะบวชแล้วนะ
เอาอย่างนี้ป้าไม่ต้องเตรียมงานอะไรบ้างนะผมจัดการเอง
ยอด
จัดให้หมดเลยนะเอายิ่งใหญ่เลยนะ
ครับผม
ยอด
อ่ะ
สัญญาฉันอย่างหนึ่งได้ไหมพี่
ว่า
อย่านำเรื่องที่ฉันจะบอกจะบวชไปบอกไอ้ยอดเด็ดขาดนะพี่
มึงบ้าหรือเปล่าใครจะเอายอดมาเดี๋ยวแม่งพังงานมึงตายหรอก
ไปเลยพี่
อย่าไปบอกมาด้วยเฮ้ย
ไปนะแม่
ป้าฝากเรื่องงานด้วยนะ
ไปมึงไป
ไปทุกคนไป
รู้ว่าลูกชายจะมาประชาต่างคน